สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สี่ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสบายดีไหมคะ ไม่ได้เจอกัน ห้า วันหรือเปล่าทุกคน <laughs> เป็นอาทิตย์เลยเนาะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตในเรื่องประกันสังคม สวัสดีครับคูเปอร์ มาเจอกันวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ วันนี้ร้อนมากๆนะคะ ทุกคนในเมืองที่วันอยู่ในในอ่า state ที่วันอยู่เนาะวันนี้เท่าไหร่ เก้าสิบเจ็ด องศาฟาเรนไฮต์นะทุกคนเมื่อวานแบบ เก้าสิบเก้า องศาเลย ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะเดี๋ยวยังไงวันนี้เรามาอัปเดตในเรื่องของประกันสังคม แล้วก็ในเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ที่เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่อง Social Security Tax นะคะทุกคน <laughs> คูเปอร์ come here baby what do you got what you got ฮะโอเคอืมวันนี้เป็นวันเกิดคูเปอร์ วันนี้วันเกิดคูเปอร์นะคะทุกคน Happy birthday คูเปอร์คูเปอร์ come here Say happy birthday <laughs> Happy birthday to you baby คูเปอร์เกิดวันที่ สี่ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ปีนี้เข้าปีอายุ สาม ขวบแล้วนะคะทุกคนคูเปอร์ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ วันก็มามาหาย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 ไปไปมามาทำสวนนะคะทุกคนก็วันนี้ก็ไล่ยาวหน่อยนะคะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะนานๆจะพูดไทยเนาะค่ะภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งภาษาไทยก็ไม่ค่อยได้พูดเนาะคูเปอร์ก็พูดกันทักทายกันไปนะคะ ทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปวันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็โชคดีกันทุกคน มามาเริ่มกันในเรื่องของประกันสังคมนะคะอ่าสองสัปดาห์ที่แล้วสองหรือเปล่า สัปดาห์ที่แล้วนะคะอ่าทางประกันสังคมนี้เขาก็มี issue <laughs> หมายถึงมีการเตือนนะคะสองอย่างด้วยกันนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ประมาณมันออกมาประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ในสองเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะก็เขามีการแจ้งเตือนจากประกันสังคมนะคะในในเรื่องของการเปลี่ยนการล็อกอินนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มเงิน หกร้อย เหรียญนะคะ เขาบอกว่าเมื่อไม่นานนี้นะคะสำนักงานประกันสังคมได้การได้มีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับประกันสังคมนะคะ ผู้คนจำนวนมากนะคะ ที่เข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมของตนผ่านบัญชี <laughs> My Social Security อะนะคะ ก็ ก็ประกันสังคมบนเว็บไซต์ของประกันสังคมซึ่งเขามีการแนะนำนะคะ จะต้องเข้าถึงบัญชีของตนด้วยวิธีอื่นนะคะ ก็ ssa กล่าวว่าใครก็ตามที่สร้างบัญชีก่อนวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะต้องเข้าถึงบัญชีผ่านทาง login dot gov หรือ ไอ ดี ดอท มี ในเร็วๆนี้นะคะ อันนี้วันก็ลงคลิปไปแล้วนะคะ ก็มีเขาทบทวนกันนะคะ สองสัปดาห์ที่แล้วเขาก็มีการแจ้งเตือน ซึ่งวันก็มีวิดีโอไปนะคะ เขาบอกนี่คือผู้ให้บริการข้อมูลประจำตัว สอง รายการที่บริการออนไลน์ของรัฐบาลอื่นๆนะคะจำนวนมากเพื่อให้การรักษาความปลอดภัยแล้วก็การ อ่าเขาเรียกอะไร ป้องกันเพิ่มเติม แล้วก็ทำให้ประสบ อ่าประสบการณ์การลงชื่อเข้าใช้เนี่ยมีความเรียบง่ายมากขึ้นนะคะ เขาบอกว่าอย่างเงี้ยนะทุกคนหากคุณมีบัญชีกับบริการใดบริการหนึ่งอยู่แล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องสร้างบัญชีใหม่นะคะ มิฉะนั้นในอนาคตใกล้นี้คุณจะต้องสร้างบัญชีกับบริการใดบริการหนึ่ง เพื่อเข้าถึงบัญชี My Social Security ของคุณนะคะ ก็ควรสร้างบัญชีกับบริการเหล่านั้นโดยเร็วที่สุดนะคะก็คือ login dot gov นะคะทุกคน หน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันจะให้ดูนะ ถ้าให้ดีเข้าไปที่ ssa dot gov นะคะ เขาก็จะมีประกาศออกมาแล้วก็จะมีให้คลิกนะทุกคน มันก็จะเข้าไปในเว็บไซต์ของ login dot gov นะคะ จะให้วันทำวิดีโอให้ดูไหม <coughs> ถ้าถ้ายังไงเดี๋ยววิดีโอหน้าวันอาจจะทำให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ <coughs> โอเค เรื่องที่หนึ่งที่มีมีการแจ้งเตือนของประกันสังคมก็คือในเรื่องของเปลี่ยนการล็อกอินนะนะทุกคนเข้าสู่ login dot gov หรือ ไอ ดี ดอท มี นะคะ เรื่องที่สองนะคะที่เขามีการแจ้งเตือนนะคะก็มีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับรายงานการหลอกลวงนะคะที่คุณอาจเห็นทางออนไลน์หรือในอีเมลนะคะ ก็มีการรายงานนะคะระบุว่าผู้รับผลประโยชน์จากประกันสังคมจะต้องได้รับเงินปรับค่าครองชีพโคล่าเพิ่มเติม หกร้อย เหรียญในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อ บังคับใช้ในช่วงต้นปีนะคะ รายงานบางฉบับระบุว่าผู้รับผลประโยชน์จะได้รับเงินกระตุ้นนะคะ เศรษฐกิจ หกร้อย เหรียญดอลลาร์นะคะ ซึ่งจริงๆมันเป็นรายงานเป็นเรื่องเท็จนะคะ ก็เขามีรายงานดังกล่าวเนี่ยสร้างขึ้นโดยเว็บไซต์ที่พยายามดึงดูดความสนใจจากผู้คนนะคะจำนวนมากเพื่อเพิ่มอันดับในเครื่องมือหาหาเงินทางออนไลน์นะคะ ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อเรียกเก็บค่าโฆษณาในเว็บไซต์ของตนมากขึ้นนะคะ ก็เป็น เป็นข่าวหลอกลวงนะคะที่จะมีการเพิ่ม เงินหกร้อยเหรียญดอลลาร์ให้กับ ผู้เกษียณอายุเนี่ยเหมือนกับเขามีการประกาศว่าโคลาจะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะหกร้อยเหรียญในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจริงๆมันเป็น ข่าวเท็จนะทุกคน โคลาจริงๆอ่ะประกันสังคมฉบับจริงเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยจะประกาศในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็จะมีผลบังคับ ใช้ในวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะเพราะฉะนั้นนะคะประกันสังคมเขามี แจ้งเตือนอยู่สองเรื่องนะคะ สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะก็เรื่องที่หนึ่งก็การ login dot gov แล้วก็มีการ เตือนเรื่องการเพิ่มขึ้นของโคล่าหกร้อยเหรียญนะคะซึ่งจริงๆเป็นเรื่องเท็จนะคะทุกคนต่อไปมาดูเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์นะคะเขาพูดถึง โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าต้องการจะเปลี่ยน ภาษีประกันสังคมของ Social Security นะคะของผู้เกษียณนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ต้องการเปลี่ยนแปลงภาษีประกันสังคม จะทำได้ไหมอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเขาบอกว่าอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องภาษีประกันสังคมนะคะทรัมป์นะคะผู้ได้รับการเสนอชื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจากพรรครีพับลิกันนะคะก็ได้เขียนบนเว็บไซต์ Truth Social นะคะว่าผู้สูงอายุไม่ควรเสียประกัน ไม่ควรเสียภาษีประกันสังคมนะคะ คือผู้สูงอายุสามารถเริ่มขอรับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมได้เมื่ออายุ หกสิบสอง ปี โดยสิทธิประโยชน์จะเพิ่มขึ้นทุกปี เมื่อพวกเขารอรับสิทธิ์จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปี อย่างไรก็ตามนะคะรายได้ จำนวนมากของพวกเขาจะถูกหักภาษีทำให้รายได้ต่อเดือนที่หลายคนใช้เป็นรายได้เต็มจำนวนเนี่ยจะลดลงนะคะ หากได้รับการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน แล้วก็สามารถดำเนินการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ ทรัมป์จะสามารถสร้างผลกระทบอย่างมากต่อการสนับสนุนที่ผู้สูงอายุได้รับจากผลประโยชน์การเกษียณอายุจากประกันสังคม แล้วก็การระดมทุนของโครงการนี้นะคะ ด้านความปลอดภัยของประกันสังคม ในขณะที่ผู้สูงอายุบางคนนะคะ ถูกหักภาษีเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินประกันสังคม หักยังไงไม่รู้นะทุกคนที่เราลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ผู้สูงอายุคนอื่นๆจะถูกหักภาษีถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ เยอะไม่รู้หักยังไงนะ ของเช็คเงินเดือนรายเดือนหากมีรายได้มากกว่า สามหมื่นสี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ การยุติการเก็บภาษีสำหรับผู้สูงอายุอาจ ช่วยให้พวกเขาเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อแล้วก็ค่าใช้จ่ายด้านอาหารที่อยู่อาศัยแล้วก็การดูแลสุขภาพที่เพิ่มสูงขึ้นได้อย่างมากนะคะ แต่บางคนก็ตั้งคำถามถึงความจริงใจของทรัมป์นะคะ ในการยุติการเก็บภาษีนี้ มันก็ไม่ได้ทำอะไรได้ง่ายๆนะทุกคนพูดถึงว่า ก็มีหลายๆท่านนะคะ เขาก็บอกว่าเป็นเพียงกลยุทธ์นะคะในการหาเสียงสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้าเท่านั้นนะคะ แต่แนวคิดนี้นะคะก็ถือว่า <coughs> น่าทึ่งทีเดียวเห็นเขาว่าอย่างนี้นะ อันนี้เควินทอมสันนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินแล้วก็ผู้ก่อตั้ง และก็ ซี อี โอ ของ ไนน์ ไอ Capital Group นะคะ เขาก็มีการพูดไว้ อาจจะเป็นแค่แคมเปญหาเสียงนะคะทุกคน ก็มีอีกคนเนี่ยนะคะ อเล็กปีนนี่ก็เป็นอาจารย์สอนด้านความรู้ทางการเงินจากมหาวิทยาลัยเทนเนสซีนะคะ ที่มาร์ตินกล่าวว่าคำแถลงดังกล่าวอาจเป็นผลจากความกลัวของแคมเปญหาเสียงของเขานะ เกี่ยวกับการสูญเสียคะแนนเสียงนะ เนื่องจากพรรครีพับลิกันเนี่ยเคยเรียกร้องให้เพิ่มอายุเกษียณมาแล้วนะคะ ในอดีตในที่ผ่านมาเนาะ ก็ทีมหาเสียงของทรัมป์อาจจะเริ่มกังวลมากขึ้นนะคะ ว่าข้อเสนอเหล่านี้อาจทำให้คะแนนเสียงในเดือนพฤศจิกายนลดลงนะคะ หากหากทำไม่ได้นะ ก็โพสต์ล่าสุดที่นี้อาจจะเป็นความพยายามที่จะคลายความกังวล แล้วก็อาจแสดงให้เห็นประโยชน์ที่ทรัมป์จะได้รับจากการเลือกตั้งสมัยที่สองแก่ผู้สูงอายุนะคะ ก็พิจารณาเอานะคะทุกคนเพราะว่าในการหาเสียงแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมีแคมเปญต่างๆนะ ครั้งที่แล้วก็ไบเดนเขาก็เคยสัญญาว่าจะขึ้นเงินให้กับผู้สูงอายุ สองร้อย เหรียญต่อเดือนนะคะ ก็ สองพันสี่ร้อย เหรียญต่อปีเนาะ แต่ก็ยังทำไม่ได้นะ ก็มีการเสนอไปหลายๆรอบนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้รับแบบอนุมัติหรือผ่านอะไรเนาะ ตอนนั้น อันนี้ก็เป็นของทรัมป์อีกนะคะ ที่เขาเสนอในเรื่องของผู้สูงอายุเนี่ยไม่ควรจะไปหักภาษีเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านประกันสังคมอีกนะคะ ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่า <coughs> ความพยายามผลักดันการลดหย่อนภาษีของทรัมป์เนี่ยอาจจะยากนะคะ แต่ว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะอาจจะเพิ่มรายได้ให้กับผู้ที่ได้รับเงินจากประกันสังคมนะคะ ของผู้สูงอายุนะคะ ทอมสันนะคะมีการกล่าวด้วยนะคะว่าหากทรัมป์เนี่ยยกเลิกภาษีเหล่านี้ผู้สูงอายุในปัจจุบันก็อาจได้รับประโยชน์ แต่ผู้สูงอายุในอนาคตของอเมริกานะคะอาจตกอยู่ในอันตรายได้นะคะ ก็ในปัจจุบันนะคะนักวิเคราะห์คาดการณ์นะคะว่าเงินทุนประกันสังคมเนี่ยจะหมดลงหรือจะขาดแคลนนะคะไม่สามารถจ่ายได้ครบเต็มจำนวนภายใน ปี สองพันสามสิบ หรือ สามสิบห้า ที่เรา พูดกันนะคะ หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงการลดภาษีสำหรับสวัสดิการที่ ออกมานี่ทำให้สถานการณ์อาจจะเลวร้ายลง ไปกว่าเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าทำนะคะ ทอมสันนะคะมีการกล่าวว่าผลกระทบจะเลวร้ายมาก คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์ เพื่อเข้าใจว่าการลดการไหลเข้าของเงินทุนในระบบที่คาดว่าจะล้มละลายในหนึ่งทศวรรษนั้นอาจจะเป็นปัญหามากขึ้นนะคะ หากระบบประกันสังคมได้รับ เงินอุดหนุนน้อยกว่าปัจจุบันนะคะ ผู้สูงอายุจะต้องเผชิญกับการถูกตัดสวัสดิการอย่างมากในอนาคต <coughs> ก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะคะ ก็ <coughs> มีการพูดว่า ฟังดูดีนะคะ ในการเขียนอะไรก็ตามนะคะ ที่จะ เป็นแคมเปญนะคะ แต่สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดแล้วมันจะส่งผลเสียต่อผู้เกษียณอายุในอนาคตจำนวนมากนะคะ อันนี้ก็เป็นไมเคิลไรอันนะคะ เป็นผู้วิเคราะห์ เขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะคะ เงินทุนประกันสังคมนะคะ สำนักงานประกันสังคมอยู่ในภาวะที่ไม่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ไป เปลี่ยนแปลงถ้าไม่ ได้รับการสนับสนุนทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าเดโมแครตหรือรีพับลิกันนะคะ ก็อาจจะแบบไป เขาเรียกอะไรนะทุกคนอาจจะไม่ได้แบบสำเร็จนะคะ <coughs> การยกเลิกภาษีเนี่ยอาจเร่งให้ปัญหาทางการเงินของโครงการ ลุกลามเร็วขึ้น เขาว่าอย่างนี้นะเหมือนกับการ ยอมลดเงินเดือนในขณะที่คุณกำลังดิ้นรนหาเงินจ่าย จ่ายค่าใช้จ่ายจ่ายบิลอยู่อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เป็นข้อวิเคราะห์ของ นักวิเคราะห์นะคะ <coughs> ไรอันนะคะเขาบอกว่าผู้ที่เกษียณอายุในปัจจุบันนะคะจะมองว่าการยุติการเก็บภาษีจะช่วย จะช่วยเหลือได้มากแต่ภาพรวมนั้นน่ากังวลมากกว่าเขาว่าอย่างเงี้ยนะคะ คือน่ากังวลมากกว่านั้นนะนะเพราะว่า มันต้องคิดลึกๆอ่ะทุกคนเนาะ เห็นเขาว่าอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่าจะมองว่าใครจะเป็นผู้จ่ายเงินนะคะหากเราตัดรายรับนี้ออกไปก็ต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นอย่างเช่นนะทุกคนภาษีที่สูงขึ้นในที่อื่น เขาอาจจะไม่หัก ภาษีสำหรับผู้เกษียณอายุแต่ว่าเขาจะเอาไปเพิ่มที่อื่นหรือเปล่าอะไรนะอาจจะไปเก็บภาษีที่สูงขึ้นในที่อื่น มีเขาเรียกอะไรภาษีอาจจะเพิ่มขึ้นนะคะการลดการใช้จ่าย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแก้ไขอันนี้ไรอันเป็นคนกล่าวนะคะก็อย่างที่วันพูดนะคะคือ ทุกอย่างเป็นแคมเปญได้นะคะมีข้อเสนอได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำอะไรได้ง่ายๆนะคะถึงแม้ว่าทรัมป์ ได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีสมมตินะคะทุกคนในเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าทุกอย่างที่เป็นแคมเปญมันก็ไม่ได้แบบ จะผ่านได้ง่ายๆนะคะ ก็ต้องมาดูอีก เขาถึงบอกว่าต้องมาดูอีกว่า จะมีความจริงใจแค่ไหนนะคะ ใน ในเรื่องเกี่ยวกับรายได้ผลประโยชน์การเกษียณอายุจากประกันสังคมของ ทรัมป์นะคะ ซึ่งแกก็บอกว่า เขาเขียนในเว็บไซต์นะเขาบอกว่าผู้สูงอายุไม่ควรเสียภาษีประกันสังคม จริงๆมันก็เสียไปแล้วนะตอนที่เราจ่ายภาษี ทำงานจ่ายเข้าไปนะคะ แต่ว่าหลังจากจ่ายไปแล้วเกษียณอายุ เขาก็มาหักภาษีเราอีกก็คือเหมือน เป็นภาษีซับซ้อนนะคะหักซับซ้อนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เนาะ คนที่ตามคลิปวันก็คงจะพอเข้าใจเนาะเราอัปเดตกันมาเรื่อยๆในเรื่องนี้นะคะทุกคนเกี่ยวกับข่าวข่าวอะไรเงี้ยเนาะเกี่ยวกับประกันสังคม ผลประโยชน์หรือ เงินจะขาดแคลนมันไม่หมดหรอกทุกคนแต่มันขาดแคลนผลประโยชน์มันลดลงอย่างที่บอกนะคะผลประโยชน์จะได้รับจริงๆก็ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะลดลงประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็อีก ข่าวบางข่าวก็บอก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะคะมันก็ ข่าวก็ออกมา บางสำนักก็ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บางสำนักก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ต้องรอดูว่า สรุปแล้วจะเป็นประมาณเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเขาไม่ทำอะไรเลยก็จะไม่ได้รับผลประโยชน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่ออกมาของประกันสังคมนะคะ ก็ยังไงนะทุกคนถ้าเกิดว่าใคร เข้าล็อกอิน ของ login dot gov ไม่ได้เดี๋ยว วันอยากให้เข้าไปอ่านใน ssa dot gov นะคะเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะให้เข้าไปทำ ในเรื่องของอ่า login dot gov นะคะ คลิกเข้าไปมันก็จะมีหน้าตาออกมาว่าเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะ คือจริงๆคนที่รับฟังวิดีโอของ <laughs> รับชมวิดีโอของวันนะอายุประมาณ หกสิบกว่านะคะหกสิบห้า หกสิบวันก็พยายามจะพูด ช้าๆนะไม่ไม่พูดเร็วมากนะทุกคน บางคนเขาก็ไม่ได้ เก่งทางคอมพิวเตอร์วันก็ไม่ได้เก่งคอมพิวเตอร์นะทุกคน ไม่ได้เก่งออนไลน์ด้วยแต่ถ้าเกิด เราไม่มีบัญชีของ ssa นะคะสำนักงานประกันสังคมน่ะ วันคิดว่าไม่ต้องไปทำอะไรแต่คนที่ เคยมีบัญชีของประกันสังคม My Social Security นะคะที่เคยล็อกอินแล้วก็มีบัญชีออนไลน์นะคะ ถึงจะ เข้าไปทำนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ระบบเก่าอยู่ <laughs> paper อะไรเงี้ย ก็ยังไม่ต้องไปทำก็ได้นะคะ หรือมีความสงสัยนะคะ อยากให้เข้าไปที่สำนักงานประกันสังคมใกล้ๆบ้านนะคะ เข้าใจดีทุกคนนะ เดี๋ยว ถ้ามี วันได้ทำวิดีโอคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันมา มา ให้ดูข่าวประชาสัมพันธ์ของ ssa dot gov เกี่ยวกับการ ที่เขาจะ ให้เข้าไป เขาเรียกอะไร เปลี่ยนไปใช้บัญชี login dot gov นะ คือคนไหนที่มีรหัสเดิมอยู่แล้ว ก็ใช้รหัสนั้นเข้าไปแค่ล็อกอินเข้าไป อะไรประมาณนี้ จะให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ เนาะ โอเค คลิปนี้วันมาเท่านี้นะคะ วันนี้ <laughs> พูดไปวนไปวนมาอีกแล้ววัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์ แล้วก็ขอบคุณที่ชมคลิป สวนผักของวันนะคะ ก็เนาะ ทุกปีวันก็จะลงคลิปสวนผักยังไงก็แวะเข้าไปดูสวนผักวันได้นะทุกคน ตอนนี้ สูงมากกว่าเดิมอีกนะ ยังไงขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คุณป้ามานี่ วันเกิดอยู่มานี่ คุบคุบมานี่ come on come on ไปไป Happy birthday ไปไป Happy birthday mommy love you วันนี้ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ให้คูเปอร์นะคะ birthday ปกติไม่ให้เขากินอาหาร อาหารอย่างเราเรากินนะ เขากินอาหารสุนัขนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ